สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ ทางช่องประเสริฐ จีนโนนะครับ อันนี้ก็
พุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยามปิ
มาสะดุดตานะครับ เห็นรถสวยครับ แต่ว่าที่สะดุดตาคือ มีพลุนะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังส
อ่า น่าจะเป็นรถ อ่ารถจุดพลุนะครับ เกี่ยวกับตามงานศพนะครับ อ่าถ้าจะตั้งฉายาให้ก็น่าจะเป็นรถพลุซิ่งนะครับ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิ
เพราะแต่งสวยมากครับแต่งมาจาก อ่าช่างหนุ่ยเปิดนะครับ สุพรรณนะครับ
สรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ่า อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ แต่ว่า
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ให้ทางช่างหนุ่ยเปิดครับ มาเอารถสไลด์รับไปทำนะครับ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิ
จะดูรอบข้างไปก่อนนะครับ ดูรอบข้างแล้วก็เครื่อง
สังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคมนัง
พุซิ่งนะครับ ก็คือจัดว่าสวยมากนะครับ
คัจฉา มิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แต่รายละเอียดเดี๋ยว จะสัมภาษณ์ทางเจ้าของรถอีกนะครับ
อทินนาทานา
ก็จะประมาณนี้นะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นมนม อ่ารถ รถนี่ทำอะไรไปมั่งตอนนี้
หลายอย่างอยู่ครับ
เวรมณีสิกขาปะทัง
อ่า ไอ ไอไอนี่เป็นอะไรเป็นแคปราหรือว่าเป็นอ่าไวเบอร์ประตูพวกอะไร
ยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทัง
ฮะ
เพียวคาร์บอนอ๋อ
คาร์บอนครับ
เป็นอ่าประตูเพียวคาร์บอนนะครับอันนี้
เวรมณี
เบาะเบาะล่ะเบาะของอะไร
เคอร์กี้ครับ
สมา
อ๋อเบาะเคอร์กี้ครับ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะ
พวงมาลัยครับพวงมาลัย
นาดี้ครับ
ทังสมาธิยามิสุรา
อ๋อนาดี้พวงมาลัยนาดี้ อ่า มีเกวัดวูดมีอะไรหมดนะครับเนี่ย
มัชฌะ
รถพุนะครับ จุด
นา
พุงานศพนะครับ
เวรมณี
ลงทุนไปแต่งถึงสุพรรณนะครับ ของช่างหนุ่ยเปิดครับ อันนี้อันนี้คือเจ้าของรถนะครับ
ราเมรยะ
อันนี้ก็น้องน้องเป็นคนขับ อันนั้นเจ้าของรถนะครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แต่สวยมากสวยมากครับ ลงทุนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปัญจสิกขาปะทานิ
อ๋อ อ๋อแต่งไปเลย
สุปฏิ
ก็หลายแสนอยู่เนาะ
สาธุสิเลนะโภคสัมปทา
แต่แต่สวยดีครับ ผมก็เดินมาสะดุดตาเฉยครับ เพราะว่าที่แรกก็เห็นแต่งสวยอยู่แต่ว่ามาสะดุดตาตรงที่มีพลุนี่ครับเนี่ย
ปัสสิ
อ่า ไม่คิดว่ารถพลุซิ่งจะน่าจะ
ไป
แต่งได้สวยขนาดนี้ครับ
มาเชิญกินเราซึ่งเป็นสามี
จากทีมของจากสุพรรณนะครับ
แม่เปรียวและลูกเมียประจำทาง
ทีมงานของหนุ่ยเป๋อนะครับ สวยด้วยแรงด้วยครับ เหนียวด้วย ใช้น้ำมันของอะไรโอเมก้าเลย โอ้แพง
สาธุพระมาจโลกาธิปติสามปติกอัญชลีอันทุราปิยาจาคา
ผมก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับรถแต่งเขาแต่งแบบไหนครับแต่ว่าก็รู้เป็นบางอย่างนะครับ แต่ว่าเห็น
สันติทาสัตตาปราปฏิทานิกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
ดูแล้วก็โอเคนะครับ ไอไอฝากระโปรงหน้าก็เป็นเพียวคาร์บอนใช่ไหมครับ อ๋อ ของมันซ่าใช่ไหม มันซ่า ใจใจรักครับนี่ครับไม่ธรรมดาครับเนี่ย ก็ประกอบอาชีพเกี่ยวกับรับ รับรับจัดงานศพเนาะเกี่ยวกับจัดดอกไม้จัดอะไรเงี้ยมีผู้มีอะไรครับแต่ว่าใจรักครับแต่งรถสวย สวยสวยด้วยแรงด้วย
นะโมตัสสะ
สตาร์ทสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อย
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เต็กที่เครื่องให้ฟังหน่อย ธรรมดา ความชอบนะครับอันนี้ก็ให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับ ไม่เกี่ยวกับ กับการประกอบอาชีพหรือทำอะไรนะครับแต่ว่า เราชอบหรือเราชอบความแรงหรือความสวยนะครับเราสามารถทำได้ แต่ว่าก็ไม่ไปรบกวนใครนะครับอันนี้ก็ทำอาชีพนะครับมีอาชีพทำ เกี่ยวกับ รับจัดดอกไม้ตามงานศพแล้วก็มีจุดพลุจุดอะไรนะครับ มา สะดุดใจตรงที่ว่าเออรถสวยก็เลยมาดูเลยเห็นมีพลุมีอะไรครับเพิ่งเห็นคันแรกนะครับที่ว่าแต่งสวยแล้วรับ รับงานเกี่ยวกับ การศพงานศพตามจัดดอกไม้จัดอะไรครับ อันนี้ก็ให้ดู พอเป็นสังเขปนะครับ ครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ